สบาดีสวัสด uh, ีคร well, uh ับไม่ออเียห้เอน I'm s t i ร l t ทหลวง t i v n 2 0 2 2 now I'm on the back of the ทหลวงนี no, ่ข้าพเจ้ากอยูยังอยู่บริเวณงานนัสการทัดหลวง ทีนี้ข้าพเจ้าปญาอยู่ทั้งหลังของพระท่านหลวงเนาะข้าพเจ้าก็ได้ทำสามคลิปไปแล้วเนาะสามเรื่องไปแล้วแต่คลิปนี้จะเป็นรายการเขาติดตามไปเรื่อยๆเลยกับขอบใจที่เข้ามาชมอันนี้เป็นทั้งหลังเนาะอย่างนี้ทั้งหลังพระท่านหลวงนี้เนาะพระกระเช้าข้าพเจ้าให้คลิปเติมไปแล้วอันนี้จะเป็นหูพญานาคเนาะเพราะเพิ่นผุดเท่าเพิ่นก้าวขามาแล้วว่าตัวนี้เป็นครูพญานาคเนาะสาธุสาธุสาธุเนาะ อันนี้เ,เระเด่นว่าวังปูศรีสัตนาคร,ราชเนาะก็เป็นคนกุมมากรกะลาบุษราที่เป็นประจำเนาะกับซาตุสซาตุข้างในเนาะกบับสักสิแท้ลาหูตัวนี้พนว่าเป็นหูพญันาคเนาะเสี่เชื่อมต่อไปทั้งนครปนมเนาะ <laughs> ข่าวเจ้าก็สืลอื้มนัวหนึงเพราะว่าขา่ขาเจ้าข่าเจ้าเทพทิปตัวนึงเน,นาะที่เป็นวัดตัวนึงเนาะทัานผูเจอข่าวเจ้าที่ท,ท,ท,ที่ที่ถามเพิ่นเนาะข่าวเจ้าได้ถามเพิ่นเน,นาะข่าเจ้าลืมซือ้อฮูนาคตัวนี้เนาะเพิ่นเพิ่นอ่าเพิ่นต่อกับวัดคำศศิวนดที่เมืองไทยเนาะเป็นฮูนาคเนาะกับฮูนาคอยั่วน่ะ อยู่้านี่ก็เป็นยุทธาหลวงนี่ะกะกันนึงยุทธาดำเราคะแน,น,น้เนาะยุทธาดำก็ขอบใจน้ำเพื่อนที่ว่าให้คำเห็นเนาะขับเจ้าก็ลืมไปได้เพราะเห็ุคลิปมาหลายคลิปลแล้วลืมไปแต่ว่าอันนี้เป็นหัวพญ,ญา,พญญานาคได้คะแนนเด้อพันปีมาแล้วหูตอนนี้เนาะกันอยู่นี่นก็ต่นนอกวันขัคำสนุกแล้วกันมีธาตุดำก็ลืมคืนได้คะแนนเนาะขับขับเจ้าจะจะบอธิบายให้เป็นภาษาอังกเกิขบับจะได้บอกไปแล้ว พี่น้องเราเข้าใจแล้วแล้วข้างหลังนี่เพิ่งที่ไม่หันค้าต่างๆสมุน่าเป็นหันค้าที่ว่าขายเครื่องเล้าแห่งเล้าอ๋อขันน้อยคันนออ้ดีใจลาเทอเร์ได้ไม่เฮดวิดีโอพี่น้องเบงิ้งเนาะไปอยู่ประเทศอเมริกาเก่าได้สามสิบแปดปีแล้วเนาะมาบ้านกับชิบชีบห้าเทือ่อว้าวชิบชีบห้าเทื่อแล้วก็เดนเวอร์ไทยเฮดวิดีโอ anh em youtube chết em this year so you know why because i i never do do the video put on youtube even i do learn youtube for seven years even got no money but I still uh, doing that wow but hôm I'm not rất inside yet next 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 day ริ get inside เะทัดกาวสร้างเลงเตอร์ออฟนเวมนเวมทน่ะมึงนี่เป็นที่3มึงลาหที่เดือนพกาว้าว ลูกก็เด็กดีน่าเป็นมือที่สามพวกเดินพื้นศีกาพื้นศกาเนาะขอโทษนะแต่ว่ามือแท้ทั้งเป็นทั้งการมันที่ซีของมืออื่นเนาะคนนี้เนาะมันที่ซีแต่ว่าข้าเจ้าน่ะดีใจหลายพี่น้องเราดีใจหลายเพราะว่าบริเัทมาหกปีแล้วแล้วปีนี้ข้าเจ้ามา่วสลบไงเนาะ s o let me say in English So it will be exciting about this year, of our uh, Tadlong festival because they never <laughs> celebrate for I think like six years or four year, I'm not sure. But I ever join here like 19 2016. But I never do the video yet. Yeah. But this year I able to do video for YouTube. Yeah, I will put it on YouTube, but.

นี่กเป็นท่านหลวงเนาะเม็นแลเห็นแล้ลทอรี่ว้าวสบายดีทอรี่อ่เราเราทั่วว้า I see you now I remember your your voice You r e m e m b e my voice Yeah ท r Unbelievable นี่เจ้ามททั่ว Very loud, tour. very loud tour. Wow. You didn't do the video? Pardon? You didn't do. You, uh, I just finished. <laughs> just finished? Wow. Is my first trip now? But you know, uh, uh, me. Video. Okay. Wow. Uh, this is Laos tour. Pinang. Yeah. Wow. I come with my family. Okay. Okay. Wow. ไอมีดไอมีอ่ะเ i เขียวเขียวเาวเขียวไอมีดท i งเยงอางเยงงเยงงเียง o just came back from a ่างเียง last night w ้ w hello baby okay let's see <S good, good, good. Wow. I m i s t e r y ว้าท่า้มอันนี้มันเสองยังไงอาเลือกแสงจันเลือกอ่าเลือกเลกแสงจัน sang D O U C nè nah. D O U C N N S A N C yeah. Where do you wow. live? I live in United States for thirty years. Yeah. What what, what state? Uh, Texas. Texas. Houston Texas. Oh Houston wow. Texas. Wow. Thanh uh, Sơn cả phải cứ tam song ai đúc ai đúc sang chẳng này D O U C D O U C phải มาตัวนี้กัไก่ไก่จะผ่านคนแล้วเป็นคนลาวแต่ว่าไปสำิตเซอร์แลนด์ยูเมริกา38ปี38ปีว้าวอ่วเซอร์ไพรส์เซอรูวิวทุ่งเดย์แล้วจิ้เสียงข่อยได้พี่น้องเด้ออ่าเทลลินจิ้อเสียงข่อยนี่เพราะว่าเพราะข่อยเรียกนี่มา7ปีแล้วแต่บ่มีเบเนฟิซหนึ่งดอกบีเนฟิซหนึ่งคั้งห่ดอกเดี๋ยวยังหักยังยังแบบแปลว่าประสบการณ์เท่าได้ไปเที่ยวแล้วได้ไปเที่ยวแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดไปเลย อาเบิ้งกับเบิ้งน่อยเนาะแน่นะอันนี้เ้่าเนีนยวามสุขของเราเนาะน่ยละก็พุมแจกันาดเดี๋ยว FC ของนอกน่มาติตามเตมขอบใจลาขอบใจยลก่ชิ้พจไปเจ็ดปีแล้วอันนี้นิ้นดีฮจักอ่ะนสาลูกสคนเนาะว้าลูกสองคนว้าวโซจะเป็นคนแล่วแต่ว่าเป็นยัง Speak ดอ g l i s h ได้ ว้าวแต่ว่าเจ้าเจอยู่ลาวนี่เนาะเจอยู่ลาวนี่เนาะเทอรี่เนาะเพราะเคยคลิปเจ้าลงเที่ยวไปไทยเคยมีแล้วไปไทยกันอะมีบอเคยมีบอคลิปไปอยู่แต่ว่าบริเวณคลิปที่บริงว้าณไปก่อนนะนั้ขอหพบเจอนึงนะกับกับลูกยว้าวอย่า อนะันนะั้นนะข้าพเจ้าได้พอ่อเทเร่ย์เราทั่วอยู่เมืองเราเนาะเคยๆนะว่ากันเราอยู่อยู่ในคลิปตัปวเทรย์นี่กติดตามคอยคอยกติดตามเทร่ให้กันนะก็ขอโอบถึงแล้วเทร่ย์้อว,ว่าอ่ะหนึ่งสองสามนี้เป็นลูกหลาน,ลนได้ยิ้มไหมว่ายงามด้ว้าว้า,ากา็ฝากพี่น้องเนาะถึงว่าเทเร่เ์นี่มีเบนฟิตแล้วก็ติดตามเทเร่ย์ไลฟ์ทั่วเด้อนกันเนด้วดีใจที่ได้พบกัน Wow. ้าว Nice to meet you too Nice to meet you Wow I hope see you one day too More <laughs> Okay let h a n k you Terry l a s tour t Wow man You make me proud you Wow บ่จะจะดังแล้วยุมิกาเพราะว่าคนคนรู้จักหมดละแม่แม่แท้จ้ะในในน้ำคนยุมิกาเลยโอเคเพราะว่าโฆษณาญี่ป่น โอเคโอเคเอาก็ฝากฝากส่งเจ้าของเลยกับพ่อพ่อเบาเขียวแล้วกัล้มกันแล้วเนาะเจ้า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 ขับใจลายขอบใจลายเจ็ปีแล้วเน่เกัพออาจัมือนะโอเคดีเด้ดีเพอได้บุเก่่ปดกันบอดีเด้ดีเลยเขาล้มกันแล้วยูยูว่าเ็ามั่นนะล้มกันแล้วเนาะล้มกันลายเลยเนาะล้มกันลาย อ่ามื้อหน้าเพราะว่าข่อยยังอยู่นี deflect, <Ri> ่ฮอดเดือนเดือน1ปีหน้าพุ่นัมีเวลาไปเยบ้านบ้านบ่จังได๋แบบไปเยยาบ้านกินข้าวอมกันดีบ่ไปกินอยู่ันดันนึงก็ได้บ่เฮียนจก็ได้สิเป็นหยังข่อยจัดให้ข่อยจัดให้ได้ๆเอาซั่นเโอเคเอาเบอร์บ่ือเอาเซเอาเอาไดติดต่อได้นเอาเจ้าเข้า่องข่อยเด้อบ่ข่อยข่อยเจอ่องแล้ว ปซอไปชันยุ่งซ่องก็ได้ใช่ใช่ซ่องก็ได้เนาะเอากันอยู่เลยเนาะละเวลาเาไปเบิ้งเบิ้งซ่องกันแล้วก็าว้ากันเลยเอาไปนั่งบอกเนาะโอเคกดว้าวเดี๋ยวเสียงเดีเสียงเดี๋ยวว้าวนะว้าวโอเคเดอะเทลีเดอร์ขยางต่อกันเดอะเทลีเทลีลาวซัวว้าวพี่น้องยิวิกาเบิ้งเราวเด้อริยิตาม ขับเจบ้าบนปัญหาบนมีเงินมีนอย่างกับปัญหาแต่ว่าผมใจที่มาเมืองลรวมา14 15เทื่อแล้วนักเทเลโน่เ,น <Okay. S 1> เทเลลันเด้อบ๊ายว <c oughs> ้าวว้าวคุ้มใจเนาะกับพ่อเทเลโน่ทั่วแล้วเป็นคนยุง่งเร้าแต่ว่าเราใซนภาษาอังกฤษเนา <c oughs> ะแล้วแล้วเจอเสียงข่าวพระเจ้าว้าว I'm famous now ว้าว vẫn nice, so nice. 20.000. Siêu năng. kia nọ, bố mẹ Harry, lao chua, lao. Lại rất là nhoáng đó, lại, lại, ก็ขับเจ้าผมใจเนาะที่ว่าเคยว่ามนะันอ่าไปพ่อบ่าวเขียวอ่าเบาเขียวบ่าวลวนะาวเนาะอ่าเบาเขียวบ่าวลาวซ่องเขียวบ่าวลาวเนาะโอ้ผมใจอลไรไปพ่อเราอยืนมังเวียงอ่าเวลาปีนภูอ่าทำผาเงินซ่องเทอรี่ลาวชั่วงจี้เสียงข้าพเจ้าจี้เสียงกันหน่อยเนะาะ าสซาตุน่ะก็ะดีใจเมื่อหน้าสิบปัปป๊ส,สันสนครับเาเทอรี่แล้วก็เบาเขียวตัวเคยพ่อกันละพระยามทิตโตเนาะพระยามทิต,นะทตกันว้าวเดี๋ยวบางทีสุวรสนาข้าพเจ้าเนานะ มาช่างบนความมองโมซนาความมินมาทิศทางความบ้าโมซนาต่างความต่าว้าขับเจ้าเข้าใจว่าเทนนี่เราชั่ออะไรยูมิกาหรือว่าที่ต่างประเทศที่จริงแล้วเราก็อยู่ลาวนี่นะแต่ว่าเราซื้อตามประเทศว้าวแต่ว่าเราก็มีเบนฟิตแล้วแต่ขอบขอบใจเราสิโปรโมชั่นก่อนเราโปรโมทอ่าซ่องข้าพเจ้าขึ้นเนาะว้าว อันนี้มันเขตดทาลวงเต้โอ้ยเป็นคั้นทาลวงเหนือครับเจ้ากลงไปเบิรวาจังงก็ไปประมาณนี้อันนี้มันเขตทะลวงเหนือเนรอว้าเขดทลวงเนี่แล้ว,วคุณน,นั่งเด้อ อันนี้ก็จะลงเนือครับวัดทะลงเะนี่คือส่อน็อตเขบอบารัแทนพวท่านลงอันนี้นี่ที่แบบเป็นสิ่งทีสำคัญเนาะอาสัญลัษสวจะเป็นพ่านเลอานาสัายังมีหลายมือเลพี่น้องเนาะยังมีสี่ห้ามือขับจังสีมาอยู่ แต่ข่าวเจ้ายัางบอได้ขอบยังไหนก่อนไม่นด้กับเป็นพรอดคลิปแล้วคลิปที่ีแล้วมันนี่นะที่ีแล้วพี่นอ้องว้าว I'm still happy to meet uh h e r r y r a o t u n d ว้าวว้าวเบืองห่างกินพี่น้องเขาว่าเป็นแต่แซ่บหมูหมูยังได้นี่ อันนี้เป็นแบบไรหนบัฟเฟ่เป็นยำโอ้เป็นยำยำจีนบนยำลาวอ่ะเออเกินเสียเกินยำลาวล่ะเป็นจีนเลยคนลาวเห็ดเนาะคนกป็นยำลาวล่ะโอ้ยเหมืเจ้านี่สุดเท่เลยว้าวมันขายแพงแท้ เดี๋พี่น้องเด้อนี่เป็นย้ำอ่ามันยึดดีละมันยึดดีละกนชิปปิ้ลลคลิปเนาะเป็นย้ำอ่ะพนันย้ำจีนเดี๋ยวข้าขาัขาบเจ้า,าย้ำล้าเพราะว่าคนร้าเห็นมืนอดะคนร้าเห็นมือขีดหนึ่งสิพันกรปีปโลนึงแสนหนึ่งลาวหักได้ไหลายไปในคันขับเจ้าบพมุจจักโอเคสีอุ้ยหนุนเพิ่นเนาะเพื่อไปแก้มกคนชิมนนอนนนอันนี้มาจะใส่นี่ พ่น,นทันยิ่ใส่บ้านพ่นทันยิ่ใส่ไก่ไอเต็กไปโอ้ไอเต็กไปเดี๋ยววามาเจงเนาะทันน่าเอื้อนได้เร่อหลุ่มลุมนี่นะนเนาะเอ็้อนไดดีบ่โอเคกันไอ้ไอกินสิบเจบท้องบ่เพราะไอ้มาเ่พูนเนียไอโบลึงอ่ะจะพูดล่ะอจะพูดล่ะ เอาเงนทู hmm. ้เขาแจกตัวป right? ัติุูนมาครับเดินไม่ข้าวว่าอันนั้นมันมัน้องยุคขึ้นมึงดอันนั้นมันสี่ขีดสี่พันหพแต่ว่าโล้นึ่งแสนนึงขันข้าพระเจ้าซื้อแสนโลล้น่งลนี่นะแล้วมือเร็นงแหงาแน่ บอแทงเงเนาะแทงเงนี่นะไทงเงแทงเงจะเป็นแทงเงแม,บมนบอกบแมนไทงเงอนบอกเออแทปากเงแม,มนบอกแมนวะเออเข้าใจได้ประนี่อันนี้ใครลูกี่เนาะใครลูก่อะไรนี่ฮะโอ้ oh, สบาย เออทัร yeah. ีวิวแล้วเยวมันเจ้าออกกันไปมิกลวว้าวอันนี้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 นีว้าวข้าข้าพเจ้าสั่งซื้อใครลูกอ่าสิบหน่วยในหกพันแล้วขับเจ้าเนี่ยเหรอสิบหน่วยหกสิบพันไม่คาดีใจเลยอ่าเงินเหลือสิบพันเนาะโลนึงแสนนึงได้เถอ

เออโอเคมาเป็นยังมาเป็นยังวาสิเตมให้ั่าเตมให้เลยเดินลี่ยี่ิไบโอเคเอานเบ่บ่ันเลยนนิดน้อยอยาเออน้อยพอยังเจ็บท้องเ็กอมัิบลึงว้าคลิปนี้งามเลยว่าพอพอพอเออส้มๆนอยนังพอเทอรี่เาเทอรี่เราทั่วละมาพ่ออาหารอีก ยูนิเตอร์เมื่อหน้าใอยมาอีกเด้อได้มาเมื่อหน้าละซื้อสักสอกเด้อเออมามาเจ้าขึนใคยมาเจ้าโอ้นั่งกินข้างหลังได้บ่มีเบียร์กินอีกเบียร์กันนี้ปะซื้อมาขีดนเองว้าวเมื่อหน้ามาเมื่อหน้ามาดังนั้นน้องข้าพเจ้าคลิปนี้จะยาวล้วข้าพเจ้าขอปิดคลิปยูฮัน ย้ำของน้องย้ำลาอยู่หั่นหั่นยังไงยำจีนย้ำลาโลดย้ำลาโลดอยู่ท่านหลวงเหนือท่านหลวงเหนือเริ่ดเริ่ดทั้งคัท่านหลวงเหนือผู้ใดมาติดตามกับเมือแรงสิลงคลิปแล้วมาติดตามเพิ่นเด้อกิโลนึงเพียงแต่แสนกรี๊ดอีกในนึงเชียงคานกีมีกํ เงวนมวนคนลาวมาย้ำเด่มวนคนลาวมวนอยูอ่จนข้าพเจ้าไปอยู่ต่างระเทตสามสิบแปปีแล้วมาบ้านกันยังมวนอยู่เ้ยบ้านข่อยอยู่บนเข็งเดี๋ยวข่อยอยู่มิกาได้สามสิบแปดปีแล้วอยูอ่มิกาได้สามสิบแปดปีแล้วแม่ามบ้านมายามบ้านทฉลี่ยกันยังมวนอยู่เดือยนี้ที่นี่สี่เดือนยี่ว่าขอยึ่มหาเจ้าหญิงนะก็ที่แรมบนแท่หลวง

ซื้อมาซื้อผักินบ่เนี่ยกับลูกสาวสาวเอาพันละผัวได้ป่ะนี่คือว่าไปกินกับลูกสาวพันละผัวไปได้กินบ่เน่าโอ้ขอโทษละลายอันนี้มันเหม็นไงนี่อันนี้สูซี่บ่ซูซี่เด้กับพี่น้องนงกับคลิปนี้เน่าอะไรครับเจ้าขอ คลิปคลิปเนาะก็ขอบใจที่ท่านเข้ามาชมก็อย่าลืมก,กดติดตามให้ควมเห็นแล้วกับความมั่นเห็นเนาะกดไลคนะ์ได้เนาะ So I will close the clip right now just long So thank for watching So see you next clip yeah So t h a n k Don't forget to like comment and subscribe please yeah Bye bye Wow ขอบใจหลายเด้อ